สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะพี่น้อง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพชรนะคะพี่น้องหรือแม่พญานะคะพี่น้องขอหยิบยกเรื่องเล่าของคุณย่าสุภาพนะคะพี่น้อง ไอ้เพชรเองอยากจะเว้าถึงระยะทางนะคะ ระยะเวลาของการรอคอยนะคะ รอคอยถึง2 เดือน เต็มๆนะคะพี่น้องนะคะ ได้มารู้จักกับ แพทย์ ทางเลือกนะคะพี่น้องถึงเฮ็ดให้ดีวันดีขึ้นกลับมาเป็นปกติได้ไวขึ้นนะคะพี่น้อง นั่นหมายความว่าคุณย่าสุภาพหรือคุณนายแม่นะคะเพิ่นได้มาพบพ้อกับ นะคะ เรื่องเล่าของหมอฝังเข็มนะคะพี่น้องซึ่งแม่เพชรเองกับ พ่อบ้านนะคะพี่น้องก็ได้เป็นผู้ที่ได้แนะนำให้คุณย่าได้มาหูจักนั่นล่ะนะคะพี่น้องก็
หลายคลิปนะคะพี่น้องย้อนเบิ่งได้แต่สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของการรอคอย2 เดือน ลองมาคิดและลำดับเบิ่งนะคะพี่น้องว่าคนเฮานะคะพี่น้องถ้าบอกว่าเจ็บป่วยมาเริ่มต้นที่เจ้าตัวก่อนก็แล้วกันนะคะเอ็ดเพชรเองก็อยากจะเว้าถึงประสบการณ์ของเจ้าของนั่นแหละนำเนาะพ่อบ้านบ่สำบายนะคะพี่น้อง บ่สำบายเป็นเวลาแรมปีพุ่นเด้ สำหรับพ่อบ้านนะคะ ก็อยาก อันนี้ขนาดว่าเป็นแค่ผู้ที่บ่ได้ป่วยเอง เป็นผู้ที่คอยดูแลสามีนะคะพี่น้อง กะมีความรู้สึกว่ามันช่างเป็นเวลาที่แสนจะทุกข์ทรมานเหลือเกิน นะคะพี่น้องเอเพ่นใส่คำว่าแสนทุกข์ทรมาน ในกรณีที่เฮาเป็นผู้คอยดูแล คนที่คอยดูแลก็บ่ได้ ความเจ็บปวดอาจจะบ่ได้เจ็บปวดทอคนป่วยด้วยซ้ำ ในตรงนี้ คนที่ป่วยคนที่เจ็บปวดที่สุดคือคนป่วย พี่น้อง ถ้าไปมองเบิ่งใจของคนเจ็บคนป่วยเนาะพี่น้องเนาะ เอเพนคิดว่า จะมีความรู้สึก ที่เป็นทุกข์ เป็นทุกข์แบบชนิดที่ว่า ถ้าบอกว่าถึงกับได้เข้าโรงพยาบาล ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อแอเพนคิดว่า ความทุกข์นั้นมันจะมหาศาล สำหรับคนป่วยเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้เว้าสู่กันฟัง เพราะว่าหยังเพราะอยากให้คิดตามเนาะพี่น้องเนาะลองคิดตามไปว่าคนป่วย เพิ่นสิเจ็บปวดทรมาน ในส่วนที่เพิ่นป่วย แต่ละคนอาจจะป่วยบ่คือกันโรคภัยไข้เจ็บบ่คือกัน แต่สำหรับหมอนะคะพี่น้อง หมอถ้าไปโรงพยาบาลเพิ่นก็จะแบ่งแยกออกไปเป็นเรื่องเล่าของศาสตร์และศิลป์ของแต่ละหมอ แม่นบ่คะพี่น้อง ก็คือรักษาไปตาม สัดส่วนของความถนัดของแต่ละหมอของแต่ละโรค หาลางคนเป็นหลายโรคได้รักษาหลายหมอ แม่นบ่คะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องราวของแพทย์แผนปัจจุบัน เพิ่นก็ดูแลไปตามสัดส่วนของเพิ่น ดีก็ถือว่าดีขึ้น ถ้าบ่ดีขึ้นก็รักษากันต่อไปนั่นเองนะคะ ที่นี่ในส่วนของคนเจ็บคนป่วยพี่น้อง แอดเพนคิดว่าความรู้สึกก็จะบ่ต่างกัน แอดเพนก็สิอวยหันขึ้นมาหาพ่อบ้านก่อนนะคะ เพิ่นเองก็บอกว่าเพิ่นเจ็บป่วยทรมานหลาย แอดเพนเองก็บ่เข้าใจในความทรมานของเพิ่น บางครั้งเพิ่นก็ถึงกับฮ้องโฮโทสังกาพุ้นเด้พี่น้องนะคะ ก็กลับคืนไปย้อนเบิ่งได้นะคะพี่น้อง แอดเพนเองก็ลงไปนะคะ ในส่วนของการเจ็บป่วยของพ่อบ้านก็คือ ไปตรวจทางโรงพยาบาลเพิ่นบอกว่าเป็นเรื่องราวของค่าตับสูง อาการข้างเคียงก็อาจสิแตกต่างกันไปในส่วนของการเจ็บป่วยของแต่ละคน แม้นสิเป็นเรื่องราวของภาวะตับคือกัน แต่อาจจะเจ็บป่วย ก็อาการออกมาอาจจะคล้ายๆ แต่อาจจะบ่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ละคนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นทรมาน แอดเพนเองเป็นผู้เฝ้าไข้ แอดเพนเองก็ทรมานนะ ทรมานในความการดูแล โอ้ เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยมา เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเจ็บขนาดใด ถูกบ่คะพี่น้อง แต่เฮาก็ยังคงต้องเฝ้า ต้องดูแลนะคะ ตรงนี้ได้บอกว่าได้ชีวิตกลับมานะคะพี่น้อง หลังจากไปรักษาจากทางโรงพยาบาลแล้ว ก็ถือว่าบ่ได้ดีไปหน้านะคะพี่น้อง ก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่ได้ซอยเต็มที่ ก็เลยถือว่าเป็นการปฏิเสธการรักษา บ่ได้ไปรักษาต่อเนื่อง หันมารักษาแพทย์ทางเลือก กะดีวันดีคืนให้เห็น ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันจนถึงซุมื้อนี้นะคะพี่น้อง ก็ได้มาแบ่งปันให้คุณย่าสุภาพนะคะพี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวของความไกลตัวหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นการไกลตัวสำหรับเฮาเป็นแค่ FC นะคะพี่น้อง เป็น FC ก็อย่างที่เว้าถึงนะคะ ว่าอยู่ไกลเหลือเกิน ไกลความที่จะเฮ็ดให้เพิ่นเชื่อได้นะคะพี่น้อง แต่ความบ่ไกลของเฮาก็คือเฮามาเป็นลูกศิษย์ของบอสโจนะคะ ส่วนแอดเพนเองก็ได้ไปเรียนไปร่ำ ไปเรียนนำเพิ่นในการที่เพิ่นเปิด JO เปิดคอร์สสอนนั่นเอง ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นอยากจะให้ความใส่ใจรับรู้รับฟังแน่นะคะ แต่ก็อย่างที่เว้าถึงแอดเพนเองก็บ่รู้ว่าคุณย่าสุภาพเพิ่นสิเจ็บปวดทรมานขนาดใด แต่ถ้าบอกว่าการรอคอยของคุณย่า คุณย่าเองเจ็บปวดทรมานอยู่ถึง 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ เกือบจะ 3 เดือน ส่วนคำว่ากว่าๆ นั่นแอดเพนเองถือว่าเป็นเรื่องราวของการได้มารับรู้แพทย์ทางเลือกแล้วก็แล้วกัน แต่ 2 เดือนที่ผ่านมาแอดเพนว่าคุณย่าสุภาพคงจะทรมานบ่ได้น้อยเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเมื่อบอสโจเพิ่นเห็นแม่ล้มหมอนนอนเสื่อ เพิ่นเองก็จะเป็นทุกข์บ่น้อยเลยเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณย่าสุภาพเพิ่นได้กลับมาพี่น้อง ที่ได้เห็นเพิ่นไปสระผมทำผมทำสวย โอ้ย เป็นเรื่องราวของความสุขพี่น้อง ก่อนหน้านี้เรื่องราวของความทุกข์ ความทรมาน เดี๋ยวแอดเพ็ญสิมีคลิปพิเศษนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดเพ็ญสิไปสัมภาษณ์พิเศษคุณย่ามาให้อีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องราวของการรอคอยถึง 2 เดือนกว่านะคะพี่น้อง มาถึงตรงนี้คุณย่าสุภาพบอกเลยว่า กลับมาเต็ม 100% แล้วก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง เกิดความอยากทำสวย พี่น้อง ผู้หญิงคนเฮา ถ้าหากว่าสุขภาพร่างกายบ่ดีบ่งามบ่พร้อม จิตใจก็บ่ดีบ่งามบ่พร้อมนำเด้ แม่นบ่พี่น้อง แต่ตอนนี้บอกเลยว่าคุณย่าสุภาพอยากสวย อยากเป็นคน เป็นว่ามีกำลังใจเนาะพี่น้อง นั่นคือผ่านพ้นเวลาอันทรมานมาแล้ว ที่เจ็บ ที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ถึงเวลา 2 เดือนที่ผ่านมาพี่น้อง ภาพต่างๆก็ได้เห็นกันอยู่ครบถ้วน แต่ตอนนี้คือคนไข้อย่างคุณย่าสุภาพกลับมาอยากแต่งงาม อยากแต่งสวยนะคะ ไปเสริมสวย อยากกินนั่น อยากกินนี่ เป็นความสุขอย่างที่สุดแล้วเนาะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็ยินดีกับคุณย่าสุภาพกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แอดเพ็ญเองที่ฝากไว้ตรงนี้ซะก่อนนะคะ สิมีคลิปต่อไปแอดเพ็ญสิไปสัมภาษณ์พิเศษคุณย่ามาให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าระหว่าง 2 เดือนที่รอคอย 2 เดือนที่ผ่านมาคุณย่ามีความรู้สึกจั่งใด เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมอีกเนาะพี่น้อง ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง หากว่าเข้ามาแล้วท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนำแน่นะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่ได้หยิบยกเรื่องราวของคุณย่าสุภาพ ก็ขอบคุณไปทางคุณนายแม่สุภาพนำนะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจคุณนายแม่ตลอดไปก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เฮงๆปังๆ สู่ผู้สู่คนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ